สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านเลยนะครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากมาพูดคุยกันนะครับนะ ช่วงนี้ผมก็ <coughs> ขออภัย <laughs> นะครับ ช่วงนี้ผมจะ ไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปนะครับไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปเท่าไหร่ นะครับก็ มาคุยกับ เพื่อนๆนะครับมาคุยเพื่อนๆแล้วก็บอกเพื่อนๆว่า ช่วงนี้นะครับช่วงนี้ก็ พอดีเจ้าหน้าที่เขา ขาดนะก็เลยมาช่วย มาช่วย เจ้าหน้าที่เขานะครับนะ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับนะ ก็เอามาทักทาย กับเพื่อนๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะครับนะ แต่ก็ ไม่เคยว่างเว้นนะครับที่จะจับโทรศัพท์ไปหาเพื่อนๆนะครับ ไม่ไม่เคยว่างเว้นจริงๆนะครับทุกวันนะครับทุกวัน ไม่มีวันหยุดราชการ <laughs> นะครับนะ เออ ก็ ข้างหลังผมนะครับ ก็ เป็นเป็นพวกพริกนะเป็นพวกพริกพวกกะเพรา แล้วก็พวกมะกอเป็นมะกอฮอลแลนด์นะ นะก็ สวยอยู่นะครับ พอได้กินนะครับ เราปลูกอะไรเราก็ได้อย่างนั้นนะเนาะ ตอนนี้เราจะมาพูดถึงที่ ผมไม่ได้ทำคลิปนะครับช่วงนี้ก็สิบวันแล้ว วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับนะวันนี้เป็นวันอาทิตย์วันที่สิบ นะครับวันที่สิบ กันยายนนะครับวันที่สิบกันยายนหกหกนะ นะ ก็ผมลงคลิปล่าสุดเลยก็จะเป็นวันที่ สาม สามสิบนะสามสิบ ก็อยากจะไลฟ์สดนะไลฟ์สด ทักทายและได้คุยกับเพื่อนๆนะครับนะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนใหม่นะครับหรือเพื่อนเก่าๆนะ เพื่อนเก่าๆก็ ซับไปลู่ริ้วริ้วริ้วเลยนะ <laughs> โอ้ก็ดีใจกับเขานะ บางที ทำคลิปปังขึ้นมานะครับนะยอดวิว ยอดผู้ติดตามนะ ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับนะ ผมก็ไปเรื่อยๆนะไปเรื่อยๆต่อไรต่อไรต่อไร <laughs> นะก็ยังยังติดตามเพื่อนๆนะยังไปให้กำลังใจเพื่อนๆนะ ก็บางที เรา ตกไปบ้างนะครับบางทีเราตกไปบ้างก็ขออภัยนะเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับนะ แต่ก็พยายามพยายามที่ว่าจะไปให้ หาเพื่อนๆทุกคนนะหาเพื่อนๆทุกคน ก็ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณมากๆเพื่อนๆที่ ยังรักและคิดถึงสอ Sai Rung นะครับนะ ก็มี เอฟ ซี นะครับมี เอฟ ซี ถามผมมาว่า เลิกทำเกี่ยวกับคลิปไก่แล้วเหรอนะครับ ผมก็ ยังไม่เลิกนะยังไม่เลิกแต่ ตอนนี้ สถานการณ์นะสถานการณ์ที่เราจะทำคลิปอะไรเราก็ต้องเอาความจริงตัวนั้นมาบอกเพื่อนๆนะครับไม่ใช่ว่าเราจะทำแต่คอนเทนต์อย่างเดียวนะครับ นะเอาความจริงมาบอกเพื่อนๆที่ผมบอกเพื่อนๆไปนะเป็นความจริงทุกประการนะทุกคลิปนะครับทุกคลิปเลย นะก็ ฝากบอก เพื่อนๆนะฝากบอกเพื่อนๆทุกคนนะ การที่เราจะทำคอนเทนต์นะ มันก็มีหลายรูปแบบนะ บางคนชอบนะบางคนไม่ชอบนะมีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดนะ ก็อย่างว่านะนะ คำคนนินทากาเลมันเทน้ำนะครับนะ ไม่ชอบช้ำเหมือนเอามีดมากรีดหินนะครับนะ แต่องค์สัมมายังคาลินมนุษย์เดินดินหรือจะสิ้นคนนินทาใช่ไหมครับ นะ ก็บอกเพื่อนๆกันนะ ก็ ยังเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะ เดี๋ยวคลิปไก่นะครับคลิปไก่ ก็จะ พยายามทำนะครับทำเอามาบอกเพื่อนๆนะ บอก เอฟ ซี ทุกคนที่ ติดตามสอ Sai Rung มานะเป็นกำลังใจให้ผมมาโดยตลอดนะครับนะ แต่ช่วงนี้ ผมทยอยทยอยไก่ออกออกหมดแล้วนะทยอยไก่ออกตอนนี้ก็ยังยังไม่หมดเลยนะยังเหลืออยู่ประมาณสัก สิบเกือบยี่สิบตัวนะเกือบยี่สิบตัว แต่เขาก็จะ ว่าจะมาเอาวันนี้นะเอาวันนี้ให้หมด นะพอพอหมดแล้วก็ ผมก็จะขาย อ่า ลงโรงเรือนนะฟาร์มนะครับขายขายหมดเลย นะเพราะ อีกอย่างผมก็ไม่มีเวลานะไม่มีเวลาที่จะไปดูแล นะ ทางที่ดีคือ เราขายให้หมดไปเลยคือทำงานอย่างเดียวนะทำงานแล้วเราก็ เอาเวลาพักของเราเอาเราก็เอามาทำคลิปนะ เอามาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ ชมกันนะครับ เย็นนี้นะครับเย็นนี้ก็เขาจะมาดูนะครับมาเอาไก่แล้วก็จะมาดูโรงเรือน ฟาร์มไก่ด้วยนะครับก็จะขายไม่แพงนะ เราขายเรา ขายให้มันหมดหมดไป นะ ก็คลิปไก่ ทำคลิปไก่คลิปเกี่ยวกับไก่นะครับก็จะพยายามทำออกมาเรื่อยๆนะเอามาบอก น้องๆนะที่กำลังหัดเล่นไก่ นะก็ดีหรือเล่นไก่แล้วก็ดี นะ การแบ่งปันของเรา บางทีมันก็มีประโยชน์นะครับนะทุกคนนะครับ คลิปแต่ละคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น คลิปกินนะคลิปกินก็ดีคลิปเที่ยวก็ดี คลิปสายบุญก็ดีนะ คลิปคลิปทุกอย่างอ่ะมันมีความหมายนะครับมันมีความหมาย ความชอบนะครับนะความชอบแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ บางคนก็ชอบอชอบกินนะ ชอบกิน บางคนก็ชอบเที่ยวบางคนก็ชอบสายทำบุญนะนะเดินป่า นะล่าสัตว์ตกปลา แล้วแต่บุคคลไปนะครับนะแล้วแต่ จะชอบ แต่ที่เราจะทำคลิปปังได้นั้นนะครับนะ ผมคิดว่า มันอยู่ที่ความชอบของคนดูด้วยนะครับนะ มันอยู่ที่ความชอบของคนดู คนดูชอบอะไรเขาเขาเห็น หน้าหน้าคลิป นะครับหน้าคลิปก็มีประโยชน์นะหน้าคลิปมีประโยชน์ หน้าคลิปทำสวยทำดี ทำแล้ว คนที่ เลื่อนหา นะเลื่อนหาเห็นเอ๊ะ คลิปนี้หน้าปกคลิปสวย นะหน้าปกคลิปสวยน่าสนใจน่าเข้าไปดูนะครับหน้าปกคลิปก็สำคัญนะครับนะ นะแล้วก็ แท็ก นะครับ การแท็ก เราต้องแท็กด้วยนะครับแท็ก แท็กการที่ว่า เราทำเกี่ยวกับอะไรคลิปนั้นนะก็แท็กแท็กไปคนที่ดูคอมดูอะไรหรือคน search หานะครับเขาก็จะเห็น นะ เห็นเห็นเป็นคลิปของเรานะครับนะ ก็ เพื่อนๆนะครับเพื่อนๆ หลายหลายคนนะครับที่ ยังติดตามสอ Sai Rung ก็ขอบพระคุณมากๆขอบคุณจากใจนะครับนะ ก็เป็นเพื่อนกันตลอดไปนะ ผมทำมาสองปีนะ เพื่อนก็ยังติดตามอยู่สองปีนะสองปีกว่าละ ที่ทำมานะครับนะ ซับก็ห้าพันกว่านะ บางคนเขาก็ไปหลายหมื่นแล้ว <laughs> นะบางคนก็ไปหลายหมื่นบางทีเขาคลิปคลิปเขาปังนะ คลิปเขาปังก็ ก็ดีใจนะดีใจดีใจกับเขานะ ผมก็ไปหาเพื่อนๆได้ นะอันไหนที่ตกหล่นไปบ้างนะตกหล่นไปบ้างก็ขออภัยนะครับขออภัย นะ ก็พยายามพยายามที่จะไปหาเพื่อนๆทุกคนนะครับนะ อ่าคลิปนี้นะครับก็ เอามาบอกเพื่อนๆนะช่วงนี้ไม่มีเวลา นะเราก็เข้าเวรด้วยนะเข้าเวรก็ มาช่วยเวรเขาด้วยนะ มันก็เลยไม่มีเวลาจะไปไหนนะครับ เออก็เลยมาบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะเดี๋ยวเพื่อนๆจะน้อยใจว่าเอ๊ะทำไมไม่มีคลิปเลย <laughs> นะ นะ ก็ ก็เดี๋ยวก็ใกล้แล้วเนี่ยนะ ใกล้แล้วใกล้ใกล้วันที่สิบหกแล้ววันนี้วันที่สิบแล้วนะ ก็ จะทำคลิปอ่า อ่าแนวทางนะครับแนวทางก็ จะออกวันที่ อ่าสิบสี่นะครับจะออกวันที่สิบสี่ นะช่วงเย็นเหมือนเดิมเวลาเดิมนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที นะครับ อ่าเพื่อนๆที่อ่า ชอบแนวทางนะครับชอบแนวทางก็ มาติดตามรับชมได้นะครับนะ งวดที่ผ่านมานะผมก็ ได้ไป แต่ก็ได้ไม่เยอะนะได้ไม่เยอะ ได้ไป ห้าหกพันบาทนะครับ เจ็ด เจ็ดพันกว่าบาทนะเจ็ดพันกว่าบาทหักหักลบที่เราซื้อแล้วก็ เหลืออยู่ห้าพันกว่าบาทนะครับนะ หวยออกเจ็ดแปดนะนะ เจ็ดแปด สี่เจ็ดแปดนะครับ นะแต่แต่เจ็ดแปดน่ะ ผมให้หนึ่งเจ็ดแปดนะที่ผมวงไว้นะครับ เพื่อนๆที่เข้าไปดูแล้ว นะครับที่ผมวงไว้หนึ่งเจ็ดแปดนะ มันก็มีสี่ สี่เจ็ดสอง ใช่ไหม สี่เจ็ด สี่เจ็ดสองหรือเปล่าหรือเจ็ดเจ็ดสี่สองเนี่ยครับนะไม่แน่ใจนะ นะหนึ่งเจ็ดแปดแต่ผมไม่ได้ตัดเจ็ดแปดออกมาข้างล่างนะแต่แต่ผมก็วงไว้นะครับสามตัวนะ สามตัวผมก็วงไว้หนึ่งเจ็ดแปดนะครับ หนึ่งแปดเจ็ดนี่เนาะเออหนึ่งแปดเจ็ดแต่ทีนี้ผมก็ ไม่ได้เอามาลงเป็นสองตัว นะ นอกนอกตัวตัวอื่นผมเอามาลงหมดเลยนะตัวอื่นผมเอามาลงหมดเลย ก็ ก็ขอโทษขออภัยแล้วกันนะ ถ้าสามตัวแล้วซื้อสามตัวแล้วส่วนมากก็ต้องตัดนะเนาะ ต้องตัดอืม ก็ เพื่อนๆก็ก็ถูกอยู่นะครับถูกอยู่ผมก็ถูก <laughs> นะถูกเจ็ดแปดนะนะแต่ของผมมันเป็นหนึ่งแปดเจ็ดนะเนาะ ผมก็ถูกอยู่ไอ้เจ็ดแปดนะก็มีเฮอยู่ <laughs> งวดงวดนี้ก็ยังไม่พลาดนะครับนะ แล้วก็มีสองตัวนะสองตัวผมให้อะไรอ่ะ อ่าตัวตัวรองใช่ไหมตัวรองแปดหนึ่งใช่ไหม แปดหนึ่งมันออกเก้าหนึ่งใช่ไหม ผิดไปแต้มเดียวนะครับนะ ไอตัวไอตัวนี้ผมผมจะวงนะ เลข อ่าสองตัวผมจะวงอยู่สี่ตัวนะ อ่าที่ที่ที่ผมเล่นนะที่ผมเล่นแล้วมั่นใจนะครับ อ่า ไอตัวตัวอื่นตัวอื่นที่ผมไม่ได้วงนะครับเอ่อก็แล้วแต่ความชอบนะ แล้วแล้วแล้วแต่ความชอบถ้าว่าไปนะครับ ที่ผมให้แนวทางที่ผมให้ มันก็ไม่เยอะนะ ไม่เยอะนะ ถ้าเราซื้อหมดนั่นน่ะสมมุติว่าถ้าเราซื้อหมดนั่น ขอให้มันออกนะมันก็คุ้มนะครับนะแนวทางนะก็มีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดานะครับนะมีเป็นเรื่องธรรมดา นะถ้าถ้ารู้ถ้ารู้หมดแล้วนะถ้ารู้หมดเขาไม่บอกหรอกนะเอาไปเล่นเองไม่ดีกว่า <laughs> ใช่ไหม แต่ก็ คือแนวทางเนี่ยมันก็มีมีผลนะ มีผลนะบางทีเราซื้อ เราซื้อทุกงวด ซื้อที่ที่เรารักนะซื้อทุกงวดทุกงวด มันก็ไม่โดนนะไม่โดนนะ อ่ามันมันก็อยู่ที่ว่า อ่าเราจะพึ่งบารมีของใคร นะ อาศัยบารมีคนอื่น ก็ก็มีนะครับนะคลิปนี้ยาว นะก็เอามา เล่าสู่กันฟังนะมาคุยกับเพื่อนๆนะ อันไหน ที่เป็นความรู้อันไหนที่ คุยกันอย่างสนุกสนานนะกันเองนะชอบนะครับ ผมคิดถึงเพื่อนๆทุกคนนะครับนะคิดถึง ก็ไปหาเพื่อนๆทุกคนนะคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับนะมีประมาณนี้ก่อน นะครับ แล้วก็เดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปนะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ นะครับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันโอกาสหน้าสวัสดีครับ